จากเดิมปั๊มได้แค่ 1-2 ออนซ์พอหมดไปกล่องหนึ่งปั๊มได้สูงสุด 8-10 ออนซ์เลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็มีสต็อกทั้งหมด 445 ถุง ให้ลองเปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ Jessie Mum ดูค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มน้ำนมได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีของการดูดเต้านะคะ การที่ลูกดูดเต้าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ 1. ลูกผ่านระยะ oral stage นะคะ 2. แม่จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ ในช่วงกลางคืน แม่ไม่ต้องลุกมาเตรียมนมละ กินนมตอนไหนก็คือสามารถเอาเข้าเต้าได้เลยนะคะ 3. ในช่วง ตอนนี้อุทกภัย น้ำท่วม วาตภัยนะคะ เด็กที่ดูดเต้าจะมีโอกาสรอดกว่าเด็กนมผงนะคะ เพราะว่าไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องว่าจะมีนมผงขายไหม จะมีการน้ำร้อนต้มน้ำร้อนไหมนะคะ ในเด็กที่ทานนมแม่กินเต้าเนี่ยสามารถกินได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยนะคะ แม่อยู่ไหนลูกอยู่นั่นนะคะ จะมีชีวิตรอดโอกาสรอดมากกว่าเด็กนมผงนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องการที่จะเตรียมน้ำร้อนหรือว่าเตรียมนมผงซื้อในช่วงเกิดอุทกภัยนะคะ นี่ข้อดีอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็การดูดเต้าเนี่ยจะแตกต่างการดูดขวดนะคะ การดูดเต้าเด็กจะต้องห่อลิ้นนะคะ เพื่อรีดนมออกมาจากลานนมนะคะ ในเด็กที่ทานนมแม่นะคะ ที่ผ่านเต้าเนี่ยการจะพูดในวัยหัดพูดนะคะ1ขวบขึ้นไปเนี่ยจะพูดเร็วและออกเสียงชัดเจน มีพัฒนาการที่ดีกว่าเด็กที่ทานนมผงแน่นอนค่ะ